หนังใหม่ของเฮียลีโอนาร์โดนะครับ One Battle After Another เรื่องนี้นะครับหน้าหนังดูมีความเป็นการเมืองออสการ์สุดๆ คนทั่วไปจะเสพได้เข้าถึงหรือเปล่าหนังมันจะสนุกหรือว่ายืดๆน่าเบื่อ มา เนื้อเรื่องสั้นๆนะครับ set up เนี่ยอยู่ในอเมริกายุคปัจจุบัน ฝั่งหนึ่งก็จะเป็นแก๊งปฏิวัติ ซึ่งเป็นชนกลุ่มน้อยในอเมริกา ไม่ว่าจะเป็นคนผิวสี คนเม็กซิกันเนี่ยก็รวมตัวกัน ตั้งชื่อกันว่า French 75 ซึ่งก็จะคอยสร้างความปั่นป่วนนะครับ วางระเบิดปล้นธนาคาร บทของดิคาปริโอก็อยู่ฝั่งนี้นะครับ ทั้งๆที่เป็นคนขาวนะฮะ รับหน้าที่เป็นมือวางระเบิดของทีม กับแฟนผิวสีที่ชื่อเพอร์ฟิเดียนะครับ มีความบู๊ระห่ำต่อกรกับอีกฝั่งหนึ่งที่เป็นทหารนะครับ แล้วมี back เป็นผู้บริหารผิวขาวอเมริกันที่แบบเหยียดๆหน่อยอะคนนำทีมฝั่งนี้คือผู้พันล็อกจอนะครับ บทของชอนเพน แล้วหนังก็มีจุดเปลี่ยนสำคัญนะครับ อย่างแรกก็คือผู้พันล็อกจอเนี่ยมันดันมี fetish มันดันหลงใหลกับผู้หญิงผิวสี แล้วพอได้ฟัดกับเพอร์ฟิเดียเนี่ยก็เลยเกิดเป็นอารมณ์ใคร่ก็เลยเริ่มมีความสัมพันธ์ตุยๆของคู่นี้ขึ้นมา อีกประเด็นคือเพอร์ฟิเดียกับลีโอนาร์โดเนี่ยมีลูก ซึ่งแน่นอนก็จะส่งผลกระทบต่อภารกิจ 10 กว่าปีผ่านไปนะครับลูกสาวเนี่ยก็เติบโตเป็นวัยรุ่นนะครับส่วนฝั่งผู้พันล็อกจอเนี่ยก็ยังตามล่าตามล้างไอ้พวก French 75 อยู่ ที่ผมเกริ่นเนี่ยแค่แบบ 10-20%ของเรื่องเองนะ หลังจากนั้นนี่เกิดอะไรขึ้นเต็มไปหมดนะครับไปติดตามกันเอง เข้าเรื่องเลยนะครับว่าหนังมันเหมาะกับใครกันแน่ผู้กำกับชื่อว่าพอลโทมัสแอนเดอร์สันนะครับซึ่งคอหนังเนี่ยน่าจะรู้จักกัน เป็นแนวแบบสายรางวัลจ๋าๆเลยนะครับหนังออกมาแต่ละเรื่องนี่คือคุณภาพคับจอ ซึ่ง One Battle After Another เนี่ยเป็นอย่างนั้นเลยนะครับ เป็นแนวหนังแบบสายรางวัลยุคใหม่ๆหน่อย แต่เป็นหนังสไตล์นี้ที่ไม่ยืดไม่ช้าไม่ slow burn นะครับ ทุกอย่างกลมกล่อมกำลังดี ไม่ได้มีความติดติด art art จนแบบเข้าถึงยากนะครับ เรื่องนี้เนี่ยทุกคนสามารถเสพได้ บางคนจะบอกว่าเป็นหนังการเมืองนะครับที่เป็นการต่อสู้ระหว่างสองฝั่งที่มีอุดมการณ์ทางความคิดที่แตกต่างกัน ซึ่งก็ถูกนะครับในมุมของการ set up story แล้วก็โครงเรื่องเนี่ยมันคือเกี่ยวกับการเมือง แต่ด้วยบรรยากาศของหนังแล้วก็การเล่าเรื่องเนี่ยจริง ๆ แตะเรื่องการเมืองเนี่ยไม่ได้เยอะไม่ได้ไปตีแผ่แบบโอ้โหอุดมการณ์เชิงลึกใครถูกใครผิด เพราะฉะนั้นภาพรวมอารมณ์ที่หนังจะสื่อสารออกมาเนี่ยมันเป็นหนังแอคชั่นดราม่าบวกกับ dark comedy เนื้อเรื่องเนี่ยจัดจ้านจัดจ้าน แต่ก็ไม่ได้แบบเข้มข้นคลักจนตามยากขนาดนั้น มีบางจุดบางเนื้อหานะครับที่หนังไม่ได้สื่อสารตรงๆ อาจจะต้องใช้สมองในการตีความเพิ่มต่อไปอีก แต่ก็ไม่ได้ลึกล้ำเกินไปจนปวดหัวนะครับ เป็นหนังที่ถ้าเกิดตั้งใจตามเรื่องดีๆเนี่ยยังไงก็ตามทันเข้าใจอย่างแน่นอน ถึงจะมีstory เรื่องครอบครัวพ่อแม่ลูกนะครับแต่ว่าหนังถ่ายทอดออกมาแบบ real ๆดิบๆ ไม่ได้มีความแบบซึ้งกินใจน้ำตาแตกอะไรขนาดนั้น เพราะฉะนั้นหนังเรื่องนี้เนี่ยผมว่าเข้าถึงได้คนส่วนใหญ่เลยนะ ไม่ได้เป็นหนังแบบเชิงลึกหรือว่า niche อะไร แน่นอนมันมีกลิ่นอายความเป็นการเมืองหนักๆอยู่นะครับ บางฉากบางจุดเนี่ยอาจจะดูแล้วสะเทือนใจ เพราะฉะนั้นใครไม่ชอบสไตล์นี้เนี่ยข้ามไปได้เลย กับอีกอย่างคือหนังเนี่ยไม่ได้เหมาะกับทรง Family เท่าไหร่นะครับ ยังมีความแบบถ่อยๆ เถื่อนๆ ยิงปืนเลือดสาด แล้วก็แบบ sexual ทางเพศเนี่ยมาเรื่อยๆ ก่อนดูเนี่ยสารภาพเลยว่ากังวลมากนะครับ เพราะเป็นหนังสไตล์ออสการ์ละ3ชั่วโมง กลัวว่าจะเบื่อกลัวจะหลุดแต่ไม่เลยนะครับถึงหนังจะไม่ใช่แอคชั่นแบบพร่ำเพรื่อแนวแบบยิงปืนหรือว่าขับรถตามกันทั้งเรื่องเนี่ยแต่ว่าทุกอย่างมันน่าติดตามมากด้วยการเล่าเรื่องแล้วก็ character ของตัวละครที่แบบโอ้โหน่าสนใจนะครับมันทำให้เราต้องจดจ่อกับเนื้อเรื่องตลอดเวลามีปมเนื้อเรื่องใหม่ๆนะครับมีการบิดไปบิดมาแบบหนึ่งตลบนะฮะคือไม่ได้บิดเยอะเกินไปจนแบบอีหยังวะมี part ที่บทพูดเยอะๆนะครับแต่ก็ไม่ได้น่าเบื่อคือมันเป็นบทพูดที่มีอะไรโดยรวมเนี่ยถึงจะไม่ได้เป็นแอคชั่นมันหยดติ่งนะครับแต่ว่าน่าติดตามแล้วก็เป็น3ชั่วโมงที่ผม enjoy มากไม่เบื่อเลยส่วนเรื่องคุณภาพการสร้างนี่คือโอ้โห แจ่มแมวผมว่าเรื่องนี้เนี่ยน่าจะไปได้ไกลในออสการ์เลยนะคือออสการ์ก็ชอบอยู่แล้วแนว story เรียกร้องสิทธิให้คนกลุ่มน้อยแล้วก็จะจริตความเถื่อนความแบบฉึบฉับไม่ยืดยาดเนี่ยหลังๆออสการ์ก็ชอบหนังแบบนี้เดี๋ยวติดตามกันต่อไปนะครับว่าได้จริงหรือเปล่าสคริปต์เนี่ยโอ้โหมีสีสันดีแปลกตาบางเรื่องเนี่ยพูดตรงแด่วจนซะปวดหัวใจส่วนบางเรื่องนี่ก็โค้งๆมนๆจนต้องไปตีความต่อเองเทคนิคมุมกล้องนี่คือมีหลากหลายนะครับปรับไปตามบริบทของ story ฉากหนึ่งที่ผมชอบมากนะครับไม่ spoil คือฉากขับรถบนถนนบนทะเลทรายถนนเนี่ยมันจะเป็นโค้งๆขึ้นลงขึ้นลงเหมือนคลื่นนะฮะไอ้มุมกล้องเนี่ยมันก็ล้อไปตามอย่างนั้นเลยนะฮะขึ้นลงขึ้นลงจนผมก็คิดต่อคิดออกแล้วก็คิดถูกด้วยนะครับว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นการที่มุมกล้องมันสามารถสื่อสารพล็อตเรื่องได้เนี่ยผมว่าเป็นอะไรที่ advance มากเลยนะแต่อันดับหนึ่งของเรื่องคุณภาพเนี่ยยังไงต้องให้นักแสดงเฮียลีโอนี่คือเล่นดีเหมือนเดิมแรกๆเนี่ยแกจะเป็นบทแบบพระเอกปกติปกติแต่หลังๆเนี่ยพอเริ่มแกสติแตกเนี่ยมันจะมีความเป็นลีโอลีโอสูงมากแต่ส่วนตัวผมที่ชอบที่สุดนะคือชอนเพนเล่นดีจนแบบขนาดยังไม่ได้พูดอะไรเลยนะแค่การแสดงท่าทางสีหน้าเนี่ยยังส่งออกมาเป็นอารมณ์เป็นเนื้อหาใส่หน้าผมอยู่หลายทีสมมติตัดเรื่องเนื้อเรื่องออกไปนะครับ character ของทุกตัวเนี่ยมันยังทำให้หนังน่าดูอยู่เลยอาจจะมีอย่างหนึ่งที่ผมว่ามันน้อยไปนะครับคือเรื่องแง่มุมแล้วก็ความคิดของตัวละครคือหนังเนี่ยไม่ได้โฟกัสที่พัฒนาการความคิดของตัวละครหรือว่าแง่มุมความลึกซึ้งในสมองเท่าไหร่บางครั้งที่ตัวละครเนี่ยมันตัดสินใจทำอะไรออกไปนะครับผมก็มานั่งคิดว่าเอ้ามันทำอย่างนั้นทำไมวะมันต้องไปนั่งคิดตกผลึกเองนิดนึงนะครับว่าอ๋อไอตัวนี้มันเป็นแบบนั้นหรือแบบมันเปลี่ยนความคิดไปแล้วมันก็เลยทำแบบนี้แต่ก็นิดหน่อยนะครับโดยรวมมันคือหนังที่คุณภาพคับแก้วเยี่ยมเลยโดยสรุปนะครับเรื่องนี้เนี่ยมันคือหนังคุณภาพคับแก้วที่เสพง่ายแล้วก็ดูไม่เบื่อเลย3ชั่วโมงสำหรับคนทั่วๆไปนะครับคนที่ฟัง part เหมาะกับใครแล้วไม่ได้ติดประเด็นไหนนะผมว่าเรื่องนี้ก็แนะนำให้ไปดูส่วนคนที่เป็นคอหนังนะครับเรื่องนี้ผมแนะนำเต็มๆไปเลยว่าควรที่จะ ดูโรง ดูโรงแน่ๆ ด้วยประการทั้งปวงนะครับ คุณภาพความสนุก แสงสีเสียงในโรงเนี่ย ผมว่านี่คือคุ้มค่า ขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้กับหนังตราตรึงด้วย สัปดาห์หน้านะครับ มีธี่หยดภาค 3 นะครับ หนังตาตึงได้รับเชิญไปรอบสื่อด้วย เดี๋ยวเรามาคุยกันว่าหนังเป็นยังไงสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ